สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับยักษ์นะคะ หนูชื่อเจ้ายักษ์ค่ะ ไม่ต้องถามเลยว่าที่มาของชื่อหนูมาจากอะไร ก็ดูจากขนาดตัวก็รู้เลยนะคะ หนูชื่อเจ้ายักษ์ค่ะ เจ้ายักษ์จริงๆแล้วไม่ใช่ชินชิล่าของ Fairychin นะคะ พอดีหนูมาหาคู่ค่ะ ก็เลยเกิดเป็น EP นี้ขึ้นมาว่าจริงๆแล้ว ยักษ์สามารถอยู่ตัวเดียวได้ไหม ยักษ์ต้องมีคู่หรือเปล่า เดี๋ยววันนี้เรามาติดตามเรื่องนี้กันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พาเจ้ายักษ์นะคะ เป็นชินชิล่าของน้องแพรลูกค้าท่านหนึ่งนะคะ มาหาคู่ คู่ในที่นี้สำหรับเจ้ายักษ์เจ้ายักษ์เป็นน้องตัวเมียนะคะ คู่ในที่นี้ของเจ้ายักษ์เนี่ยคือเป็นน้องตัวเมียเหมือนกัน เพราะว่าเจ้าของไม่ได้อยากเลี้ยงเราให้มีลูก เพียงแต่ว่าอยากเลี้ยงเราให้เจ้ายักษ์มีเพื่อน หรือชินชิล่าแบบอยู่เป็นคู่อะไรอย่างนี้เฉยๆ เพื่อที่ไม่อยากให้เขาเหงา เพราะฉะนั้น
Okay.
EP นี้ค่ะก็เลยเป็นไอเดียว่าชินชิล่าสามารถอยู่ตัวเดียวได้ไหม เราจำเป็นต้องเลี้ยงเป็นคู่หรือเปล่า เขาจำเป็นต้องมีเพื่อนไหม เวลาซื้อต้องซื้อกี่ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นคำถามประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มทีละคำถามกันก่อน ไล่เรียงจากการตอบง่ายสุดมายากสุดละกันอะการตอบง่ายสุด เวลาซื้อชินชิล่าจำเป็นต้องซื้อพร้อมกัน หรือว่าซื้อเป็นคู่หรือเปล่า พูดตามตรงนะคะสำหรับพี่พี่รู้สึกว่าไม่มีความจำเป็น แล้วก็ไม่ดีด้วยถ้าเกิดว่าเราจะซื้อพร้อมกัน2ตัวคำว่าไม่ดีในความหมายของพี่เนี่ยมันมีเหตุผลหลักๆมาจาก2อย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดเราที่ยังไม่เคยเลี้ยงชินชิล่าเลย หนูอย่าลืมว่าสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งคือเราก็ต้องศึกษานิสัยเขาแล้วก็เรียนรู้เขาเหมือนกัน ถ้าเกิดเรามีพร้อมกัน2ตัว มันจะทำให้การเรียนรู้ของเรามันยากขึ้น เพราะว่าทุกอย่างมันมี2ตัวไงชินชิล่าเวลาถ้าเขาไป1ตัวเขาไม่มีเพื่อนถูกไหมเขามีเรา เพราะฉะนั้นทุกอย่างเขาก็จะให้เราเหมือนที่เราให้เขา แต่ถ้าเกิดว่าเขาไปเป็นคู่ เขาก็จะต้องอยู่กับเพื่อนเขา เพราะฉะนั้นการที่เขาจะสนิทกับเพื่อนเขา ก็จะมากกว่าการที่เขาสนิทกับเราเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เพราะว่าเขาคุยภาษาเดียวกันว่าอย่างนั้นเถอะ เพียงแต่ว่าในกรณีที่รับเป็นคู่เนี่ยมันอาจจะมีเหตุผลอื่นๆ อย่างเช่น บ้านอยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดที่อาจจะต้องพึ่งพาการขนส่งหนึ่งก็คือช่วยประหยัดเรื่องค่าใช้จ่าย 2ก็คือไม่ต้องกังวลเวลาที่จะต้องจับคู่เขา เพราะฉะนั้นมันก็จะมา relate กับคำที่วันนี้เราจะพูดกันก็คือชินชิล่าเขาอยู่ตัวเดียวได้หรือเปล่า หรือเขาจำเป็นต้องมีเพื่อน ให้พูดตามตรงนะคะ ในมุมที่พี่เป็นคนเลี้ยงมา 20 กว่าปีละ รวมถึงเป็นคนขายด้วยเนี่ยชินชิล่าไม่ได้จำเป็นจะต้องมีเพื่อน หรือไม่ได้จำเป็นจะต้องอยู่มากกว่า1ตัว เขาสามารถอยู่ตัวเดียวได้ค่ะ ไม่ได้จำเป็นว่าตามธรรมชาติเขาเป็นสัตว์สังคม ก็เลยจำเป็นต้องอยู่รวมกันเป็นฝูง ตอนนี้เราไม่ได้เลี้ยงเขาตามธรรมชาติ เราเลี้ยงเขาเป็นสัตว์เลี้ยง เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่เราค่ะ ไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ชินชิล่า นั่นหมายความว่าสิ่งสำคัญก่อนเราจะไปดูว่าชินชิล่าควรจะต้องอยู่ตัวเดียว หรือควรจะต้องมีเพื่อนสำคัญคือความพร้อมของเรา ถ้าเรารู้สึกว่าเราพร้อมที่จะเลี้ยงน้องแค่ตัวเดียว ก็เลี้ยงเขาแค่ตัวเดียวค่ะ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยโอเค เราเลี้ยงตัวเดียวไปแล้วแล้วเราโอเค เราชอบ เราสามารถดูแลเขาได้มากกว่านี้ สามารถจ่ายได้มากกว่านี้ หรือให้เวลาเขาได้มากกว่านี้ เราค่อยดูเรื่องเพื่อนให้กับเขา เพราะตัวเขาเองจริงๆอ่ะเขาไม่ได้สนใจเลยนะ เพราะว่าอย่าลืมว่านอกจากชินชิล่ากับชินชิล่าด้วยกันแล้วเนี่ย ชินชิล่าเป็นสัตว์สังคมที่สามารถเป็นเพื่อนกับมนุษย์ได้ เป็นเพื่อนกับน้องหมา น้องแมว กระต่าย หรือสัตว์ในตระกูลเดียวกันได้ เพราะฉะนั้นแค่นี้จริงๆก็เพียงพอละ เพราะอย่าลืมว่าการซื้อสิ่งมีชีวิตหรือการซื้อสัตว์เลี้ยงเนี่ย มันไม่ได้จบวันที่เราซื้อนะ มันเพิ่งเริ่มเท่านั้นเอง เราต้องมีค่าใช้จ่ายอื่นๆ อย่างเช่นค่าหญ้าอาหาร การดูแลต่างๆ ชินชิล่าอาจจะมีของกัดแทะปรนเปรอมากมาย และสิ่งหนึ่งที่อันนี้ทุกคนไม่อยากจ่าย แต่ถึงเวลามามันก็ต้องจ่ายก็คือความเจ็บป่วย เพราะฉะนั้นก็คือเป็นเหตุผลหนึ่งว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ไหวกับการดูแลน้องมากกว่า1ตัวเลี้ยงตัวเดียวก็พอ มีน้องหลาย ๆ บ้านเลยที่เลี้ยงตัวเดียว ยกตัวอย่างที่ทุกคนรู้จักก็คือน้องชาชานะคะ หรือว่าเจ้าของวายร้าย น้องชาชาเนี่ยมีทำคลิปเยอะมากๆเลย แล้วก็คลิปของน้องเนี่ยเขาก็จะพูดตลอดเวลาว่าเขาเลี้ยงวายร้ายแค่ตัวเดียว แล้วเขาก็ happy กับการเลี้ยงวายร้ายแค่ตัวเดียว แต่วายร้ายอ่ะมีเพื่อนเป็นน้องหมาด้วยนะ มีเพื่อนเป็นน้องลิงด้วยนะ มีจาบูมี จาฟากับบูบู <laughs> จาบู <laughs> เอาชื่อเขามาผสมกันซะงั้น มีจาฟากับบูบูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะเล่นด้วยกัน นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของน้องที่เลี้ยงชินชิล่าแค่1ตัว เพราะฉะนั้นเลี้ยงได้เรื่องนี้ไม่มีปัญหา ส่วนถ้าเกิดว่าเราอยากเลี้ยงชินชิล่ามากกว่า1ตัว ก็ได้อีกเรื่องนี้ก็ไม่มีปัญหาค่ะ แต่สำคัญเลยก็คือการจับคู่ คือถ้าเกิดว่าเป็นน้องที่เป็นลูกค้าของ Fairychin พี่ก็จะแนะนำเลยว่าเอ้ยไม่งั้นน่ะน้องเอาตัวอีกตัวหนึ่งที่เราเลี้ยงอยู่เนี่ยมาไว้ที่พี่สัก 3-4 วัน แล้วเดี๋ยวพี่จับคู่ให้แล้วค่อยกลับบ้าน แล้วยกตัวอย่างอย่างเช่นเจ้ายักษ์ค่ะ เจ้ายักษ์เนี่ยอายุ 3 ปีแล้วนะ วันนี้คือเขาก็มาจับคู่กับน้องผู้หญิงตัวหนึ่งพี่ก็จะให้เจ้ายักษ์เนี่ยค่ะมาอยู่ที่ฟาร์มสัก 3-4 วัน แล้วหลังจากนั้นเราก็จับคู่ พอจับคู่เสร็จปุ๊บก็ลูกก็กลับบ้านอยู่ด้วยกันได้เลย เพราะฉะนั้น EP นี้ค่ะขอจบที่ตรงที่ว่าจริงๆแล้วชินชิล่าจำเป็นจะต้องมีเพื่อนหรือเปล่าจำเป็นจะต้องมีคู่หรือเปล่า อย่าลืมสำคัญค่ะเลี้ยงสัตว์ความพร้อมของเรามาเป็นอันดับแรก อย่าไปคิดถึงเขาโดยลืมความพร้อมของตัวเอง เพราะถ้าเราไม่พร้อมเราจะเลี้ยงลูกได้ไม่ดี นะคะ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ละกันจบคลิปด้วยเจ้ายักษ์ เดี๋ยวจะให้เขาจับคู่แล้ว เดี๋ยวเจ้ายักษ์จะมีเพื่อนนะคะ เพื่อนเขาเป็นแองโกล่าสีขาว เป็นน้องตัวเมียใช่ไหมลูก เดี๋ยวเจ้ายักษ์ก็จะมีเพื่อนแล้ว มีน้องสาวใช่ไหมคะ เจ้ายักษ์ตัวใหญ่มากดูสิ <laughs> โอเค ปิดคลิปด้วยเจ้ายักษ์นะคะบ๊ายบายผู้ชมก่อนเร็วบ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะจับคู่แล้ว เป็นกำลังใจให้ยักษ์กับน้องสาวด้วยนะคะ